อ่าเนาะครับเนาะบาดนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ส่วนมะเขือมะเขือเพียงก่อนนี่คือครับขายเม็ดบ่ครับ ขายเม็ดเนาะ แม่สวัสดีครับ หันเบิ่งกล้องกันละ
วาย หีไปหีไปโอ้กูยิงยาข้าวนี่
เนี่ยถ่ายหมูเนี่ย
กูหามู ล
เออมา
อ่ามาถามข้อมูลเพื่อนกัน
มา
เรียกนั่น
ได้ครับเด้อ พี่เจ้าของสวน นะครับเนาะเมื่อกี้นี่ก็แม่นเจ้าของสวนเพื่อนเนาะครับเนาะเป็นแม่ อันนี้ก็คือพ่ออันนี้พ่อเฒ่าผมเนาะครับเนาะอันนี้เนาะเมื่อกี้นี่ก็แม่เฒ่า เป็น น้องพ่อเฒ่าน้องแม่เฒ่าผมก็เลยเอิ้นเอิ้นพ่อเฒ่าเขาแม่น อ่า อันภาษาโบราณโบราณเพื่อนก็เป็นปู่เป็นย่าเนาะครับเนาะ อ่ะ พ่อสวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
อันนี้ เฮ็ดหยังครับผม
ไม่แค่ ดอกมะเขือกิโลหกพันห้าพอได้นี่
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็คือหมากหมากคล้ายคล้ายๆเม็ดเนาะบ่เราเนาะ
ไข่เม็ด
กิโลละเท่าไหร่ก็ฮึ
กิโลหกพันห้า
หกพันห้า
อืม
เบิ่งวิธี เพิ่นเฮ็ดนะครับเด้อปกติเพิ่นบ่ได้ให้คนทั่วไปย่างเข้ามาในสวนนะครับอันนี้อันนี้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ
อืม อืม
เพราะว่า ย่านมาถือเกสรถือไอ้
อืม
อันนี้มะเขือเพิ่น
คือคอยมัน
มันมันสิบ่อันนี้ว่าบ่สุภาพถือไฟมัน
<laughs> โอ้ยเนาะเห็นกูก็ได้เนาะ
อัน เนื้อที่นี่ไร่หนึ่งได้อยู่บ่ครับเนี่ยพวกเรา
เหรอได้แล้วเนาะ
อ่าอันนี้เนื้อที่หนึ่งไร่เนาะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นก็จ้างพนักงานมาเนาะครับเนาะอยู่พุ่น
โอ้โหไปถ่ายพนักงานดูว่าดิ
อ่าพนักงานเพิ่นมาสมให้ มาเอ้มามาแคะมาอันนั้นส้มเขาไปเถอะ โอ้ข้างบนนั่นเพิ่นสมเนาะครับสมมะเขือ
เกะน้ำ
อันนี้ก็ได้ห้อยแล้วครับในย่างอยู่เนี่ยครับจกธงอยู่นี่
ไหน
เดี๋ยวไปหา ลูกน้องเราก็เด้อครับเด้อเพิ่นว่าไปถามเขาเจ้าเลยเพิ่นว่า อ่ะไปไปเดี๋ยวผมจะพาไป เป็นเศรษฐกิจ ต่อปี จักเดือนเหรอพวกเราเหรอ โอ้ อันจักเดือนขายหมากได้นี่ ขายเม็ดได้นี่ อ๋อสองเดือนกว่าๆครับ สองเดือนกว่าๆนี่ก็ ขายเม็ดได้แล้วนะครับเนาะ อ่ามาหา พนักงานเพิ่นได้บ่านี่ สัมภาษณ์หน่อยเด้อ ห่าน สาว
สัมผัสที่เดิมนั่นถึงแล้ว
<laughs> แต่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน อ่า เจ็ดช่อง YouTube เลย อืมอันนี้คือ พนักงานเนาะครับเนาะ เพื่อนมาแคะหรือมาส้มมะเขือเอ้ย
แกะทั้งสม
ทั้งแคะทั้งส้มเนาะครับน้องมันนี่เนาะเพื่อนจ้างต่อมือจากบาทเนาะครับ
มือจังหวัดเนี้ย สามร้อยอ๋อ
วันละสามร้อยผู้ใดนี่เนาะ อ่ะ เบิ่งวิธีเป็นเห็ดนะครับเด้อ
อ้าวเหียบัดนี้แหละ
พากันกินข้าวเบิดแล้วบ่ครับเนี่ย
แล้ว
กินหมดแล้ว โอ้อันนี้คือเอา เอาอันนี้มันออกบ่ครับไฟมันบ่นี่
นี่เกสรมันดิ
โอเกสร
นี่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 
ใช่ครับ อ๋อ
นี่ นี่
ไปพากันแคะลงไปบัดนี้
โอ้อันนี้
อันนี้คือการอันแคะดอก
โอ้อันนี้คือการแคะดอกเหรอครับเด้อ
อืมฝั่งนั้นจะเป็นการผสมดอก
โอ้ฝั่งนั้นจะผสมใช่ครับ
บ่ บ่ท้ายเอาลูกน้องอยู่บ่นี่ย่างข้างหลังนี่
โอ้ อันนี้คือพนักงานส่วนนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจนชำนาญเลยเลยครับ มีแต่มือสมังสมังทั้งนั้นเลยนี่เนาะ โอ้ แดดขนาดบ้านเฮา
ฝนตกอยู่ไหมอยู่
โอเค อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางใต้อีกนะครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันบัดนี้ นี่พามาเบิ่งสวนตัวผู้มันอันเออ สวนตัวผู้มันนะครับเนาะเป็นเป็นหมากไปละ อันนี้ก็คือเพิ่นปลูกเอา ปลูกไว้เพื่อที่จะเอาเกสรมันนะครับเนาะ ปลูกไว้แล้วก็เอาเกสรมัน เพื่อที่จะไปผสมเมื่อกี้นี่แหละครับที่พนักงานเพิ่นเอาไปผสมเมื่อกี้นี่แหละ เนาะ เป็นหมากไปเลยหมากมันกินได้นะครับปกติไม่มียาด้วยครับเด้อ ฉีดยาตั้งแต่ช่วงแรกๆพูดนะช่วงนี้กับบริฉีดครับ นี่ครับหมากมันนี่ใส่ตำมะหูอย่างคักเลยนี่ นู่นครับแม่นเบิดแล้วเนี่ย อ่าเฉพาะให้นี่เฉพาะบ่องนี่นี่คือเป็นสวนตัวผู้นะครับเนาะเป็นเกสรตัวผู้ อ่าที่เขาเห็นอยู่พูนที่เพื่อนแกะที่เพื่อนผสมหันก็คือ เป็นตัวเมียเป็นดอกตัวเมียคือเอาดอกตัวผู้เนี่ยเอาเกสรตัวเมียให้เป็นละอองเนาะครับเขี่ยเขี่ยเอาเป็นละอองจะเอาไป หยอดใส่ดอกมัน ให้มันติดหมาก อ่านับจากนี้ไปกับหลังจากที่ผสมแล้วนี่ก็ประมาณ สองเดือนสองเดือนครึ่งนะครับเนาะ ก็เก็บผลผลิตได้ ขายเม็ดเม็ดแห้งเนาะครับเนาะหนึ่งกิโลกิโลละหกพันบาท นะครับปีหนึ่งก็ได้เป็นจำนวนเงินเยอะอยู่เนาะครับเนาะ ไปครับไปดิเดี๋ยวผมพาขึ้นไปกินข้าวก่อน เอ้าไม่ยังเนาะอันนี้ <laughs> กอดค้าไปดิ ไปครับขึ้นไปกินข้าว ใช่แล้ว แปดโมงแล้ว